ยกย่องพระเจ้า ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และนมัสการต่อพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับการสรรเสริญและการยกย่องจากเราทั้งหลาย สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิตในวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์และน่าเกรงขาม เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ให้พวกเขายกย่องพระนามอันยิ่งใหญ่และน่าคร้ามกลัวของพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในสดุดีบทที่ เก้าสิบเก้า เป็นบทสุดท้ายของการสรรเสริญและนมัสการพระองค์ ตั้งแต่บทที่ เก้าสิบสาม ถึง เก้าสิบเก้า เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการสรรเสริญยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและความน่าเกรงขามของพระองค์ แต่ว่าบทสุดท้ายของ เก้าสิบเก้า นะครับ บทนี้เนี่ยได้พูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเหมือนกันนะครับ ผู้แต่งเพลงได้ใช้คำหลากหลายที่สื่อถึงความยิ่งใหญ่และความบริสุทธิ์ของพระองค์และความน่าเกรงขามของพระเจ้า อย่างเช่นในข้อที่หนึ่งครับ บอกว่าตัวสั่นหวั่นไหวนะครับ ตัวสั่นหวั่นไหว แม้ความหมายตามตัวอักษรจะหมายถึงความน่ากลัว แต่ผู้เขียนไม่ได้หมายถึงว่าความกลัวที่เป็นเชิงลบนะครับ หรือความกลัวที่น่าเกลียดน่ากลัว แต่กำลังพูดถึงความน่าเกรงขามและความยิ่งใหญ่ ความน่ายำเกรงของพระเจ้านะครับ ในข้อที่หนึ่งบอกว่าพระองค์ประทับเหนือเครูบนะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์กล่าวถึงเครูบว่าเป็นทูตสวรรค์ชั้นสูงสุด เป็นผู้พิทักษ์นะครับในเอเสเคียลนะครับ ในบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบสี่ ได้พูดถึงเรื่องนี้ เป็นเอกลักษณ์ลักษณะที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่นะครับ ความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์และฤทธิอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เครูบถูกกล่าวถึงครั้งแรกในพระธรรมอพยพนะครับ เมื่อพระเจ้าบัญชาให้โมเสสเนี่ยนะครับ สร้างหีบพันธสัญญานะครับ รูปแกะสลักเครูบสองตนอยู่บนประดิษฐ์อยู่บนหีบฝาหีบของพันธสัญญา เครูบทั้งสองกางปีกออกและป้องกันอยู่เหนือหีบพันธสัญญานั่นเอง พี่น้องครับ ขณะเดียวกันในข้อที่สามพูดถึงพระองค์ทรงศักดิ์สิทธิ์ ในข้อที่สามบอกว่าคำศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้นะครับ ในภาษาฮิบรูหมายถึงบริสุทธิ์ปราศจากมลทิน ในที่นี้นะครับ ผู้เขียนกำลังสื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์และปราศจากมลทิน ไม่มีความบาปใดๆเจือปนอยู่แม้แต่นิดเดียว พี่น้องครับ ในข้อที่สี่ต่อตรงมานะครับ เขียนว่ากษัตริย์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ นะครับผู้เขียนพยายามจะบอกถึงว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และมหิทธิฤทธิ์พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่มีอำนาจเหนือทุกสิ่ง และขณะเดียวกันพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม พระองค์ทรงสถาปนาความเที่ยงธรรมนะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงธรรมและยุติธรรมเสมอ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ครับพี่น้อง ขณะเดียวกันนะครับใน ข้อที่เจ็ดบอกว่า ตรานในเสาเมฆนะครับ ในเสาเมฆหรือเสาเพลิงเป็นเอกลักษณะของการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อปกป้องและการทรงนำของพระเจ้าในระหว่างการเดินทางของอิสราเอล ในถิ่นทุรกันดาร พี่น้องครับพระเจ้าทรงนำอิสราเอลนั้นในถิ่นทุรกันดารนั้นด้วยเสาเมฆและเสาเพลิง ในยามกลางวันพระเจ้าทรงนำเขาด้วยเสาเมฆ ส่วนกลางคืนพระเจ้าทรงนำเขาด้วยเสาเพลิง มันหมายถึงว่าการปกป้องและการดูแลของพระเจ้าสำหรับคนของพระองค์และพระเจ้าทรงไม่ละทิ้งคนของพระองค์ด้วยเช่นกัน เมื่อพระเจ้าทรงมีมหิทธิฤทธิ์และบริสุทธิ์และน่าเกรงขามเช่นนี้ผู้เขียนจึงชวนให้ยกย่องและถวายเกียรติแด่พระองค์ในข้อที่ห้าและข้อที่เก้า นะครับต้นฉบับของภาษาฮิบรูมีคำเขียนไว้ว่า เกียรตินะครับคำว่าเกียรติเนี่ยนะครับ คำว่าเกียรติเนี่ยแปลว่ายอ หรือคำว่ายกย่องหรือยกให้สูงสูงนั่นเอง นะครับถ้าแปลตามตัวภาษาฮิบรูจะแปลว่า จงยกย่องพระยาเวห์พระเยโฮวาห์พระเจ้าขึ้นให้สูงหรือจงยกย่องพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเรา พี่น้องครับผู้เขียนสดุดีบทนี้ได้บอกว่าเราจะสามารถยกย่องพระเจ้าได้ด้วยกัน นะครับได้สามประการ หนึ่ง สรรเสริญพระนามอันยิ่งใหญ่และน่ากลัวน่าเกรงขามของพระองค์ในข้อที่สาม ต่อมาในข้อที่ห้านะครับพูดถึงว่านมัสการนะครับ การที่แท่งรองพระบาทของพระองค์ ต่อมาในข้อที่เก้าพูดถึงว่านมัสการที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ หมายถึงวิหารของพระเจ้าที่ตั้งอยู่บนภูเขาซีโยน พี่น้องครับ ความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์และน่าเกรงขามของพระเจ้า คือสาระสำคัญของสดุดีบทนี้ที่ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และทรงสมควรที่จะได้รับการสรรเสริญซึ่งผู้เขียนสดุดีนี้ได้ตระหนักถึงเรื่องสำคัญนี้ว่า ท่านจึงชักชวนทุกคนให้ยกย่องพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยการนมัสการและยกย่ององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้อง คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับเราทุกคนก็คือว่า เรา ได้ตระหนักถึงความบริสุทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าแค่ไหน เวลาที่เรานมัสการพระเจ้าหรือเวลาทั่วๆไป พี่น้องครับเรายกย่องพระเจ้าให้สมกับความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์มากน้อยแค่ไหน นะครับ หรือมากเพียงไรในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน หรือทุกครั้งที่เรานมัสการพระเจ้านะครับเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการนมัสการพระเจ้าอย่างที่ควรหรือเป็นหรือไม่เราทำพอเป็นพิธีทุกอย่างให้มันผ่านผ่านไปแค่นั้นหรือเปล่า นะครับพี่น้องครับการนมัสการพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญ เวลาที่เรานมัสการพระเจ้าเรานมัสการพระเจ้าด้วยอะไร ด้วยใจของเราหรือไม่หรือเรานมัสการพระเจ้าเพียงแค่ผ่านๆไปแค่นั้นเอง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาต่อเราในการนมัสการพระเจ้าในแต่ละครั้งทุกๆครั้งที่เรานมัสการพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะครับให้เราทั้งหลายนมัสการพระเจ้าด้วยความยิ่งใหญ่ และให้เรานมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด โดยการที่เราคำนึงถึงความยิ่งใหญ่และความบริสุทธิ์ของพระองค์ พี่น้องครับเราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์เราระลึกถึงพระคุณความยิ่งใหญ่ของพระองค์เสมอ พระเจ้ายังคงรักเราและพระเจ้ายังคงสอนเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละก้าว พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดีและรักเราเสมอขอบคุณพระองค์ในทุกๆสิ่ง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดพระเมตตาและดูแลเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตให้เราอยู่ในทางของพระองค์อย่างเสมอไป ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรและเมตตาเราทั้งหลายด้วยเถิดขอให้เราทั้งหลายนั้นได้รักพระองค์และอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่อวยพรในชีวิตของเรานะครับและขอเราดำเนินชีวิตในทางที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนมัสการพระเจ้ายกย่องพระองค์ด้วยเสียงเพลงของเราพระเจ้าเมตตานะครับเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านครับ